สวัสดีครับเกษตรกรตัวน้อยนะครับวันนี้ก็จะมาเฮ็ดอ่า บัวรดน้ำนะครับ จาก จากขวดน้ำนะครับ เป็น เฮ็ดง่ายๆนะครับเฮาก็สิทำการ เอาฝานะครับ มาเจาะรูนะครับ ผม เฮาก็จะเอา ฝาขวดน้ำมาเจาะรูนะครับ เดี๋ยวไปเจาะกันเลยนะครับ ไปครับเบิ่งวิธีการเจาะ นะครับ ผมเจาะวิธีการเจาะเฮาก็จะ เฮาก็เฮาก็จะใส่นะครับ ตะปู ตะปูครับเจาะเจาะไปเลยครับเจาะไปได้หลายรูครับ เจาะเข้าไปให้มันเนี่ยครับเจาะตึ๊บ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 ไป ด้วยตะปูกับค้อนครับ ค้อนนะ นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเจาะกันนะครับ เดี๋ยวเจาะกันเลยครับ let's go ไป ครับผมตอนนี้เฮาก็ได้เจาะได้แล้วนะครับ นี่ ได้หลายอยู่ครับ นี่ได้หลายอยู่เห็นบ่ครับ นี่ อ่านี่นะครับ แล้วเราก็จะเอา <coughs> มาอัน หมุนใส่กับขวดนะครับ ผม นะครับ ส่วน ส่วนวิธีการใส่เดี๋ยวผมจะบอกอีกเทื่อหนึ่งนะครับ นี่นะครับเพราะแดนนี้นะครับแล้วที่ถือไปมันกะมันกะ มันกะบ่ค่อยดีปานใดเฮากะเฮาก็อย่าหา เสือกนะครับ เสือกให้เป็นวงกลมสิครับนี่มาให้มันเป็นวงกลมสินะครับ เฮากะมาเฮ็ดจังซี่ครับ นี่ เฮาก็ทำการ นี่ นี่เฮาก็คล้องคล้องเขานี่กะ นี่ครับเฮ็ดแบบนี้เข้ากัน นี่ เฮ็ดให้มันเป็นม่วงแบบนี้ครับ เฮ็ดให้มันเป็นแบบนี้ นี่มันอยู่ข้างในได้นี่เห็นบ่เห็นบ่ นี่ครับแล้วเราก็น่าดึงใส่นี่ครับ อืม นี่ครับมันเป็นแบบนี้เห็นบ่ นี่นะครับ แบบนี้แหละแล้วก็ดึงให้มันแน่น ดึงมันแน่นเลย นะครับผม นี่จะได้แบบนี้เห็นบ่ ง่ายๆแล้วก็ย่ามเราใส่น้ำปุ๊บเราก็ ถืออันนี้ไปให้เราย่ำแล้วย่ำเราสิลดบ่ครับ วิธีการง่ายๆหลักการของมันมีนิดเดียวครับ เปิดฝา เปิดฝาใส่น้ำไปเต็มบ่เต็มก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วก็ปิดฝา แล้วก็หิ้วไปเลยครับหิ้วไปเราสิไปลดอยู่แล้วก็หิ้วไป วิธีการลดก็คือ บีบครับบีบ บีบแล้วน้ำบีบแล้วน้ำมันก็จะออกน้ำน้ำ เราบีบแล้วน้ำก็จะออกเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราทำการไปทดสอบกันเลยครับ เดี๋ยว ขออนุญาตไปใส่น้ำกันด้วยครับโอเค ขออนุญาตใส่น้ำกันเด้อไปกันเลยครับสวัสดีครับผมครับผมตอนนี้เราก็ใส่น้ำมันนะครับ นี่ ยามเราสิไปโฮดตู้ใส่ยามเราสิไปโฮดตู้ใส่เราก็หิ้วสิไปไปได้เลยนะครับวิธีการลดก็ บีบครับนี่ครับมันก็จะลดแบบนี้ แบบนี้เลยนะครับ นี่ นะครับลดไป ลดง่ายครับ แบบนี้ทำง่ายด้วยนะครับ ผมก็ ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งนะครับ ผม นี่นะครับ ไปลดไป เสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้วครับ นี่ยอดครับ ยอดเลยนี่เห็นบ่ยอด ครับผมตอนนี้ก็เฮาก็ได้เฮ็ดแล้วแล้วนะครับ นี่ แล้วก็ได้ไปทดสอบให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแล้วนะครับ นี่ นี่ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ เกษตรกรตัวน้อยนำแหน่เด้อครับผม ครับไปแล้วครับสำสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผมขอบคุณครับ